พายุลมฝนมา ลมฝนมาแล้ว แม่แมวเตรียมหลบ แม่เหมียวเตรียมหลบแล้วฝนมาแล้ว ลมมาแล้วแม่เหมียวเตรียมหลบกันแล้วเร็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 ว ลมแรงมากเลยลมแรงมากเลย แมวเหมียวแมวเหมียวหลบหลบหลบฝนมาแล้วครับหาที่หลบกันแล้วหลบตรงไหนดี แม่เหมียวหลบตรงไหนดีฝนมาแล้วครับ หลบกันอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs>